ว่าเพื่อนเป็นนักร้องแต่ว่าบางทีพอบ้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเวลาจัดรายการ
ร้องตอนไหนที่เราเจอ
จัดรายการ
ไม่ค่ะจัดรายการวิทยุก็จะเปิดเพลงใช่ไหมคะในห้องสตูมันก็คือเสียงมันก็ดีอยู่แล้วแหละแล้วก็จะใส่หูฟังคือคนที่ใส่หูฟังเนี่ยมันจะไม่ได้ยินดนตรีมันจะไม่ได้ยินเสียงคนอื่นจะได้ยินแต่เสียงตัวเองแบบไม่ได้ยินเสียงเพลงอย่างเดียวแต่ไม่ได้ยินเสียงตัวเองด้วยเขาก็ร้องอเดลบ้างโอ้
อืม
ว้าวอะไร
เกลียด
ไม่ได้นึกว่าเราใส่หูด้วย
คือหนูไม่ได้ใส่ไงหนูก็นั่ง
อ๋อ
คือหนูไม่ได้ใส่ใจไงหมายถึงว่าไม่ได้ใส่ใจจอยเลย
ไม่ได้ใส่ไม่ได้เห็นหนู
ไม่ได้ใส่ใจ
ว่าคือแบบว่าหนูก็ร้องไปเพราะจอยมันก็ทนได้ไงบางคน
ครับ
ถามไหม
ทนไม่ได้ก็ว่ากันไป
ไม่เคยมีการทักกัน
ก็ร้อง
ไม่
ไม่จอยก็รำคาญเป็นช่วงๆเหมือนกันค่ะแบบว่า
ช่วงไหน
มึงช่วยหยุดได้ไหมแต่ทุกวันนี้เหมือนกรรมตามสนองหนูอะ
เป็นไง
ลูกหนูร้องเพลงไม่เลิกเลยพี่
โอ้
ร้องเพลงจนร้องแบบร้องเพลงหนูได้ด้วยแบบร้องทุกเพลงแบบ A Whole New World อะไรได้ด้วยจนก่อนนอนหนูต้องบอกลูกว่าแบบ
พอเถอะ
หยุดได้ไหมลูก <laughs> คือแบบ
กี่ขวบแล้วคะ
ทุกวันที่ 3 ขวบค่ะ
อุ้ยกำลังดีเลยให้เขา
โอ้โห
เปิดโลกทัศน์นั้นให้เต็มที่เต้น
หนู อยากนอน
บนเตียงลูกเต้นบนเตียง โอ้โหนี่เวอร์
โอ้โหทุกวันเหมือนกรรมตามสนองจริง
เดี๋ยวต้องไปบอกหลานและให้หลานเอาคืนแม่
ใจเย็นใจเย็นแค่นี้ร้องไม่เลิกแล้ว
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้หญิง
หนูมีผู้หญิงหนึ่งแล้วก็ผู้ชาย
ผู้หญิงก็ปล่อยเขาร้องไปเถอะค่ะ The Whole New World
แต่คนเล็ก
<laughs> ถ้าเป็นผู้ชายคิด
แล้วผู้ชายต้องคิด
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ผู้ชายต้องคิดหน่อย
ผู้ชายยังร้องไม่ได้7 เดือนค่ะ
โอ
ใช่
โอ้โหเหนื่อยเลยดิ
้สองคนแล้วเหรอ
ใช่เนี่ยหนู
คุณแม่
ใช่หนูถึงจำอะไรไม่ได้ไงคะพี่วิลลี่
ถ้า ถ้าคุณแม่กับลูกยังอ่อนอยู่นี่คือแบบว่าเหนื่อยอะเหนื่อย
ใช่ ทุกวันนี้หนูมีเพลงประจำตัวนะคะเพลงหนูคือชีวิตคือการนั่งปั๊มนม
ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่
ชีวิต
แต่งเพลงขึ้นมาเลยนะ
เนี่ย
เราแต่งเพลงให้ตัวเอง
ใช่ หนูแล้วหนูก็พยายามจะสืบทอดไปให้จอยบอกต้องลองสักครั้งในชีวิตความเป็นแม่นี่มันเป็นอะไรที่ Amazing มากเฮ้ยลองปั๊มนมดู <laughs> พยายามชักชวนเพื่อนอยู่
ไม่แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วอะจะรู้เลยว่ามันเป็นขั้นตอนเดี๋ยวนี้มันเป็นยุคห่นึ่งยิ่งสต็อกนะคุณพ่อจะชอบมากเดินหน้าตู้เย็น
ค่ะ ใช
ว้าวโอ้โห good good
ภูมิใจภูมิใจ
ของผมแบบโอ้โหที่สุดเลยอะ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะต้องปั๊มเก็บไว้เพราะต้องทำงานด้วยถูกไหม
ใช
แล้วนึกถึงรุ่นแม่เราสิกลับ
่ใช่ค่ะ โอ้
ต้องเข้า
ไปอ่ะเขาเหนื่อยกว่านี้เขาปั๊มไม่ได้เขาต้องทุกครั้ง
โอ้
เอาเข้าเต้าใช่ไหม
ที่หิวเอาเข้าเต้าตลอดอ่ะโอ
จริง หนูแบ้บนับถือเลยอ่ะหนูเลยอยากสืบทอด
ย นับถือจริงๆคนโบราณความอดทนสูง
ให้เพื่อน
สืบทอด
มาก
สืบทอดเลยสืบทอดให้เพื่อนเนี่ยแหละ
หลาน
ไม่ แล้วทำไมเราถึงต้องปั๊มเราปั๊มเก็บไว้เพราะว่าเราต้องไปทำงานหรือว่ายังไง
คือของหนูเนี่ยน้องอ่ะเป็นคนดูดแบบเหมือนเข้าเต้าไม่เก่งเขาตกเกณฑ์แบบตกเกณฑ์เยอะอะค่ะเหมือนคลอดออกมา 2.9 โลแต่พอมา1 เดือนผ่านไปขึ้นมาเป็น3
ผอมลง
โลอย่างเงี้ยคุณหมอก็เลยบอกอย่างเงี้ยคุณแม่ไม่ได้หนูก็เลยต้องเหมือนตวงให้เขา
ก็เป็นขวด
ใช่เป็นขวดด้วยแล้วก็เหมือนเข้าเต้าด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนทำอย่างเงี้ยแล้วหนูสะดวกเพราะฉะนั้นอะคือสะดวกหนูรู้ด้วยว่าเขาเติบโตขึ้นน้ำหนักเขาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาคนที่2หนูก็เลยทำแบบเดิมแล้วความตั้งใจของหนูคือคนแรกหนูให้ขวบนึงคนที่2หนูก็ต้องให้เท่ากันมันก็เลยแบบมันก็เลยจะเหนื่อยหน่อยใช่ก็ต้องปั๊มแบบพยายาม
ก็ต้องปั๊มเก็บให้เยอะสุดอะ